อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆเบม่อนค่ะล่าสุดนะคะ อย่างน้องโรราก็ได้มาอัปเดต Weverse ค่ะน้องโรราบอกว่าอากาศหนาวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรคะเนี่ยฉันว่าควรจะปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วล่ะก็จะเป็นโมเมนต์น้องโรรานะคะ อยู่กับบรรยากาศหิมะจ้าใส่แว่นตาน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ปั้นตุ๊กตาหิมะจริง ๆ ด้วย พร้อมทั้งถ่ายบรรยากาศหิมะตกมานะคะ น่าจะหนาวมากๆเลย ต่อมาค่ะก็จะมีน้องอาสานะคะ น้องอาสาก็ได้มาอัปเดต Weverse สาวแว่นที่น่ารัก ซึ่งน้องอาสาค่ะก็มาคุยกับแฟนคลับก่อนนอนแล้วก็บอกว่า วันนี้ดึกมากแล้วทุกคนนอนกันเถอะเนื่องจากเป็นช่วงสิ้นปีหนูจึงจัดแกลเลอรี่ภาพและโพสต์ภาพที่หนูชอบบางส่วนหนูจะอัพบ่อยๆนะคะอีอีโรรามีอะไรอยากกินเยอะมากเลยนะ ไว้ค่อยไปกินด้วยกันทีหลังนะ ฉันซื้ออาหารให้คุณเยอะๆ และสิ่งที่มอนสเตอร์จะทำในวันพรุ่งนี้กินอาหารที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ แต่งตัวให้อบอุ่นและออกไปข้างนอก อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปยิ้มให้เยอะๆและมีความสุขคิดถึงเบมอนบ้างนะคะ สัญญาจบไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ราตรีสวัสดิ์น่ารักมากต่อมาค่ะน้องลูกาก็มา Weverse นะคะ อาฮยอนก็มาเด็กๆมา Weverse รัวๆไปกำลังใจน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องรามิจากแมวน้ำสู่สิงโตสู่แมวส้มน่ารักมากๆ น้องรามิก็มา Weverse เช่นกันค่ะ ความทรงจำรามิตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนั่นเองนะ ล่าสุดค่ะทาง Baby Monster ได้มาอัปเดต ไอ จี นั่นเองนะคะ เป็นโมเมนต์ของน้องๆเบมอนถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Love in My Heart น่ารักมากๆ แต่ละคนก็จับระดับไปด้วยหัวใจสีต่างๆ อันนี้นะคะ น้องแพรอยู่กับภาพวาดคนสวยขามากๆเลย มีทั้งโมเมนต์ตอนที่นั่งนะคะ โมเมนต์ที่ยืนอยู่กับภาพวาด น้องรุกะก็มีนั่งบนโซฟาค่ะ แปะอีโมจิสีเขียว แล้วก็กับภาพวาดนะคะ ส่วนน้องอาสาก็จะอยู่กลางแจ้งนะคะ อีโมจิรูปหัวใจสีขาว และก็มีจังหวะนั่งด้วยสวยมากๆค่ะ จากที่ วาย จี ค่ะได้ลงรูปภาพรุกะคนแรกใช่ไหมคะ น้องแพร น้องอาสาจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพของน้องอาฮยอนใส่ผ้าพันคอเสื้อแขนยาวลายสก๊อตน่ารักมากๆพร้อมอีโมจิสีฟ้า แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่อาฮยอนยืนกับภาพศิลปะนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นน้องรามินะคะเท่มากๆ เสื้อก็จะออกแนวเขียวขี้ม้าเทาๆประมาณนี้เนาะแม่ แล้วก็กางเกงโคตรเท่เลยนะจ๊ะ มีการใส่สนับอะไรต่างๆนะคะนั่นน่ะน่ารักมากๆ โดย วาย จี เนี่ยเขาก็จะใส่แคปชั่นต่างๆนะคะ ให้กับน้องๆเบมอนนั่นเอง ต่อมาค่ะน้องชิกิต้านะคะ ตามมาติติน้องชิกิต้าในเพลง Love in My Heart ในลุคของ เอ็ม วี นั่นเองนะ สวยสดใสน่ารักสมวัยที่สุดเลย ซึ่งลุคนี้นะคะ ได้เห็นน้องชีก่อนหน้านี้ที่มาลงด้วยตัวเองที่ Weverse แล้วเนาะคนสวยขามากๆ ต่อมาน้องโรรานะคะ ก็อย่างสวยเลย มาทุกลุคนะคะ ทั้งเสื้อสก๊อตแล้วก็เสื้อแขนยาวไหมพรม ซึ่งตอนนี้รูปภาพของน้องๆก็ครบทุกคนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะ วาย จี ยังได้ปล่อยคอนเทนต์นะคะ อันนี้น่ารักมากๆ ชุดนักเรียนเกาหลีน่ารักมากๆ ใครยังไม่ได้ F บัตรนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ ล่าสุดค่ะ Baby Monster นะคะ ได้ปล่อยคอนเทนต์ออกมา ชวนเพื่อนๆนะคะ ไปชมคอนเสิร์ตที่โซลเกาหลีใต้ World Tour ของน้องนั่นเองค่ะ ก็เป็นคอนเทนต์เขียนจดหมายค่ะ ส่งต่อให้กันพอเปิดออกมาค่ะ ก็อย่างน่ารัก แล้วก็บอกกับแฟนๆว่า ซื้อตั๋วของคุณสำหรับ Baby Monster First World Tour in Seoul ที่นี่นะ จัด ยี่สิบห้า และก็ ยี่ สิบหก ค่ะ มกราคมใกล้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ต่อมาค่ะว่าไปที่งานสไตล์นะคะโมเมนต์นี้น้องแพรคุยกับแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าฉันรักคุณริต้าจะแทนมันด้วยอะไรหรอ น้องแพรก็บอกว่าฉันพร้อมกับทำมือท่าหัวใจฉันรักคุณค่ะแฟนคลับบอกว่าฉันมีอะไรจะบอกริต้าเหมือนกันนะฉันก็รักคุณเช่นกันค่ะต่อมาค่ะเอต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ BABYMONSTER ด้วยนะคะเพราะว่าเพลงชีสของน้องๆเป็น เอ็ม วี ของศิลปิน K-pop ที่มียอดไลค์สูงที่สุดอันดับที่สี่บน YouTube ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเรียกได้ว่าเพลงที่เดบิวต์ที่โดนดูถูกโดนแซะสารพัดแต่ว่าสถิติคือโกหกกันไม่ได้จริงๆค่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมเข้าไป engage ให้น้องๆนะคะคลิปล่าสุดนี้